ร์ไว้ดูนะครับเฟซตัวเองนะ ต่อไปครับทีละ step นะ ออมสินธกสนะครับอันนี้เนี่ยลงเฉพาะในห้องไลน์นะครับลงตั้งแต่วันหวยออก2วันแรก3วันแรก ในกลุ่ม เฟซยังไม่ได้ลงนะเดี๋ยวก็จะได้เห็นกัน พิมพ์นะครับธกสและ ออมสินนะครับธกสนี่จะออกทุกวันที่16ของเดือนนะครับส่วนออมสินจะออกเหมือนรัฐบาลทุกวันที่1และ16มา ครั้งเดียวนะครับเห็นทุกอย่างนะครับครบเซตเลยวันนี้ไทยลาวเวียดนาม <laughs> เต็มๆนะครับ ออมสินธกสนะครับพิมพ์นะครับ ใคร แชร์ก็ ขอให้มีโชคมีลาภให้ร่ำให้รวยนะครับให้ร่ำให้รวย เดี๋ยววันอาทิตย์นะครับ เป็นวันโกน หวยออกวันจันทร์นะครับรัฐบาลเดี๋ยวอาจารย์จะไปดูดวงแล้วก็ไปฟันให้ นะคงจะประมาณ2 ทุ่มนะครับ2 ทุ่มของวันอาทิตย์ นะครับที่เพจ อาจารย์กรพยากรณ์ไพ่24นะครับลองค้นดูค้นหาดูนะครับก็ไปกดติดตามไว้ ดูให้ทุกคนนะ ดูคนไปเยอะก็ได้ดูเยอะ <laughs> คนไปน้อยก็ดูน้อยนะครับนะจริงๆก็อยากดูน้อยๆแฉนๆนะสัก 20-30 คนนั้นจะได้พูดมาวิธี การตัดกรรมทำแบบไหนวิธีทำเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภทำแบบไหนนะจะได้ทักถามที่ใครที่เคยเข้าไปดูกับอาจารย์อยู่ 2-3 ครั้งแล้ว มัน เปลี่ยนไปพลิกผันไม่มีโชคขึ้นมาไหมเจอหวยรายวันหวยหุ้นอาจารย์มีโชคบ้างไหมจากคนไม่มีโชค นะครับเดี๋ยวเจอกันในวันอาทิตย์นะครับในเพจอาจารย์กรพยากรณ์ไพ่24นะครับออมสินธกสนะครับนะ ออมสินธกสนะครับ ดูธกสก่อนนะครับ นาทีละสเต็ปนะ เห็นแล้วนะครับคอมเมนต์ขึ้นแล้วนะครับทุกคนจะได้ดูนะ ออมสินธกสประจำงวดวันที่16สิงหาคม64กับผมกรกาฬสินธุ์นะครับตามนี้เลยนะ เลขสวยงาม นี่คือธกส ชัดไหมเอ่ย หรือแสงมันสะท้อน ที่อาจารย์ไลฟ์ในสเตอร์มันจะเป็นไฟล์ภาพขึ้น อันนี้คือธกสนะครับ สีหาง เดี๋ยวจะรูดก็ได้นะครับเลขพวกนี้ไม่มีอั้น เรทราคาดีอย่าลืมธกสเนี่ยจะออกเร็วนะครับธกสออกเร็วนะ9 โมงเช้าเนี่ยเขาปิดรับแล้วนะครับ <laughs> อย่าเพลิน ต่อไปออมสินนะครับ5เลขสวยนะครับออมสินเนี่ย ดูดีๆออมสินกับรัฐบาลจะคล้ายๆกัน นะส่วนมากอย่าให้ รัฐบาลมาออกออมสิน แต่ อย่าให้มาออกนะครับ นะนี่คือ ออมสินและธกส.นะครับ ส่วนเลขธูปนะอาจารย์ยังไม่ลงให้ในห้องไลน์ ก็ทำแล้วเราขอดู อีกวันโกนใหญ่วันพระใหญ่อาจารย์ทำว่ามันจะชนกันอีกไหมเพื่อความชัวร์ ก่อนกสินนะครับพิมพ์ตำไทยครับรัฐบาลไทยประจำงวดวันที่16สิงหาคม นะครับนะตำไทยเนาะ เหลือ40-30แล้วมั้ง <laughs> รัฐบาลไทยนะครับรัฐบาลไทยนะครับนะ กับผมกรกสินนะครับตามนี้เดี๋ยวดูแล้วคงจะนะในระบบออนไลน์ก็น่าจะลดหัวภาพ ดูนะครับชุด3ตัว จริงๆแล้วมันก็แค่2หางแต่ว่าอาจารย์ กลับ ให้มันชัวร์ให้มันชัด เพราะมันเป็นตัวเดียวกันแต่ว่าหลักร้อยของอาจารย์มันได้5กับ7ก็เลยเอามาใส่นะครับมันก็เป็นตัวโต๊ดของกันและกัน อย่าง725กับ527นะครับถ้าเล่นโต๊ดมันก็เป็นตัวเดียวกัน735กับ537มันก็เป็นตัวเดียวกันนะครับถ้าไม่อยากเปลืองตังค์ <laughs> ก็เล่นไปหางใดหางหนึ่งนะก็คูณเอานะครับ หรือใครคูณมากก็ได้มากเล่น4หางนี่ก็คูณเหมือนกันมันจะได้ หลายเด้ง ส่วน2ตัวนะก็ประมาณนี้ ก็สังเกตนะครับเลขท้าย นะชุด3ตัว นะอาจารย์ให้ความสำคัญตัวไหนนะสังเกตเลขท้ายนะครับ แต่ก็เป็นไปได้หมด นะครับเป็นไปได้หมด แต่อาจารย์ซื้อเท่ากันทุกตัวนะครับใน6หางนี้ นี่คือรัฐบาลไทยนะครับ ได้เท่านี้นะครับที่หามา <laughs> ได้ชุดใหญ่เขานัดพรุ่งนี้นะ2535 2737อันนี้คือของจริงนะครับเล่นให้ดูด้วย สั่งไว้อยู่ประมาณ30ใบนะจุด5ใบ 2 3เนาะ ใครแทงแล้วครับ อั้นหรือยัง <laughs> อาจารย์ว่าอั้นนะ อั้นนะครับเลข3ตัวได้จะเหลือได้อยู่ประมาณ100หรือ200จาก900นะครับอาจารย์แทง ครั้งแรกได้900ครั้งที่2ได้800แทงย้ำอีกครั้งที่3ได้600นะ3ตัวตรง ตอนนี้เช็คน่าจะเหลือสัก100 1 200หรือไม่แน่อาจจะไม่ถึง100 <laughs> น่าจะชนนะครับเห็นชนไม่รู้ชนของใครนะลองเช็คเห็น สมาชิก บอกว่าชนเลขแม่น้ำหนึ่งแม่น้ำหนึ่งเลขอะไร นะมันเขาให้แล้วเหรอ เลขธูปหรือเลขอะไร มันชนเพราะว่าจะชนไม่ชนก็ไม่รู้แหละเพราะเราให้ตั้งแต่หลังหวยออกเนาะนะพอเปิดมาเนี่ย เราจะจัดอาจารย์ก็บอกอยู่ตลอดนะครับว่าถ้าหวยออกวันที่16นะครับวันที่10เนี่ยเขาก็เปิดแล้วบางแห่งก็เปิดตั้งแต่วันที่7นะครับ มันมีอันหนึ่งนะจะเปิดก่อน หลังหวยออกอยู่ประมาณ 6-7 วันอ่ะ6 วัน 6 วัน นะครับ และถ้าออกวันที่1นะวันที่24 25นะครับเราจะไปรอวันหวยออกเราไม่ได้เล่นแน่นอน นะอั้นนะครับนะอั้นแน่นอน ลอตเตอรี่อาจารย์ก็จะรู้ว่า เขาเปิดจำหน่ายวันไหนก็ทั้งสั่งเขา แล้วก็เดินหานะครับตะเวนหานะครับได้ครบทุกตัวใน3หางแล้วก็ภายใน6หางก็ซื้อเกือบทุกตัวนะครับเพราะว่าอาจารย์เน้นแนวทางรัฐ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเผื่อถูกรางวัลใหญ่นะครับงวดนี้ก่อนเนี่ยมันก็เกือบเลขข้างเคียง นะครับ ลองดูเนาะ แทงแล้วเนาะ ใครยังไม่แทง มีไหม อะไรดีแทงแล้วได้ราคาน่าจะดีอยู่เนาะทำไว้นะครับอย่าช้า นะอาจารย์ก็ไลฟ์ให้ตั้งแต่ วันจันทร์แรกจันทร์พฤหัสที่มีลาวพัฒนานะครับสำหรับรัฐบาลนะก็จะให้ทุกคนเพื่อไปหาลอตเตอรี่หาอะไรเผื่อ มัน มีโชคมีลาภนะเหมือนคราวที่แล้วเนี่ยอาจารย์ก็โชว์ลอตเตอรี่อยู่2หาง3หางที่เยอะแยะ85 86 68นะมันออก ที่เขา หมุน2ครั้งเลขท้ายก็คือ785 785แต่685อาจารย์ได้20ใบ785อาจารย์ได้10ใบนะครับนะใบหนึ่งได้ 4,000 ก็ไปถูกตัวที่เราซื้อน้อย นะครับ ประมาณนี้นะทุกคนนะใครมาไม่ทันก็แชร์แล้วไปกอดูนะครับในคลิปนี้ ไลฟ์นี้นะครับน่าจะครบทุกแนวทางนะครับคงประมาณนี้ น่าจะประมาณวัน อาทิตย์นะฮะ เจอกันในเพจอาจารย์กรพยากรณ์ไพ่ยิปซีนะครับใครอยากรู้ดวงตัวเองการเงินการงานคู่ครองความรักโชคลาภอะไรก็แล้วแต่ นะครับเดี๋ยวเจอกันประมาณ2 ทุ่มในเพจนะครับว่า อาจารย์จะเล่นตัวไหนในรัฐบาลในให้มันแคบลงอีกนะเพราะว่าต้องรอองค์ประกอบความฝันอะไรนิมิตอะไรต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องอีกทีนึง นะครับเพราะว่าตัวนี้ก็ จัดไปในส่วนที่ให้เห็นแล้วล่ะนะครับประมาณนี้นะครับทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีนะครับร่ำร่ำรวยๆ เฮงเฮงปังปังกันทุกคนครับสวัสดีครับ